สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับคุณครูแจ็คอีกครั้งหนึ่งครับ ในเรื่องนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ และสุขอนามัยทางเพศนั่นเองนะครับ มาดูแผนผังการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศนะครับ มีอะไรมั่งลูกมาดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศก่อนเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ ทางด้านร่างกายนะครับ ทางด้านจิตใจนะครับ อารมณ์สังคมนะครับ มาดูการปฏิบัติตนในการดูแลรักษารักษาสุขอนามัยทางเพศนะครับ มีอะไรมั่งก็ทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ อารมณ์สังคมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูการวางตัวที่เหมาะสมนะครับเอามาดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนะเขาบอกว่าเด็กวัยเรียนหรือวัยเด็กตอนปลายเนี่ยคือช่วงอายุระหว่าง สิบ ปีถึง สิบสอง ปีนะครับ ซึ่งเป็นวัยนะครับ ซึ่งเป็นวัยเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ ที่เห็นได้ชัดในทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์นะครับ และสังคมนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของวัยเด็กนะครับ วัยเรียนหรือวัยเด็กตอนปลายนะครับ แต่ละคนนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่เท่ากันทุกคนนะลูกนะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านเชื้อชาติ กรรมพันธุ์ หรือว่าอาหาร การพักผ่อน แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเป็นต้นนะครับ แต่ละคนนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะลูกนะครับ ในเรื่องของการกินอาหาร ในเรื่องของการพักผ่อน หรือว่าในเรื่องของเชื้อชาตินะครับ หรือกรรมพันธุ์นะครับ อันนี้นะครับเป็นต้นนะครับเอามาดูข้อต่อไป ของเพศชายนะครับ น้ำหนักนะครับ และส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ แขนขาเริ่มยาวนะครับ ไหล่กว้างนะครับสองเริ่มมีสิวขึ้นในใบหน้านะครับ และลำตัวนะครับ ข้อที่สามฮอร์โมนเพศชายกระตุ้นให้อวัยวะเพศมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับสี่มีหนวดเคราและขนขึ้นที่รักแร้และอวัยวะเพศนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เสียงแตกห้าวนะครับ ข้อที่หกนะครับต่อมเหงื่อขับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นตัวนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับอวัยวะสืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานจึงมีการสร้างอสุจิและหลั่งน้ำอสุจิหรือการฝันเปียกนั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้นะครับเด็กๆไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ เราสังเกตนะครับของตัวเองนะครับไม่ต้องตกใจนะลูกเช่นขึ้นมามีสิวขึ้นใบหน้าขึ้นลำตัวนะครับไม่ต้องตกใจนะลูกนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับการมีหนวดเครานะครับขึ้นตามรักแร้และอวัยวะเพศนะครับอันนี้ก็ มันเป็นการเจริญเติบโตนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านร่างกายนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับไม่ต้องตกใจนะลูกนะ อ่า เอามาดูต่อไปนะลูกนะ อ่าเห็นไหมครับเข้าสู่วัย เด็กตอนปลายอาจมีสิวขึ้นใบหน้าเห็นไหมลูกนะมีสิวขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องเอามือไปบีบมันนะลูกนะ ปล่อยนะครับให้มันแก่แล้วก็เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไปเองหลุดไปเองนะครับถ้าเรายิ่งเอามือไปแกะ ไปบีบนะมันจะทำให้เราเนี่ยใบหน้าเราอักเสบนะครับ เช่นเนื้อถ้าเล็บมือเราไม่แข็งแรงเอ่อขอโทษไม่ เอ่อไม่สะอาดนะครับมันก็จะทำให้เราติดเชื้อเข้าไปอีกนะครับ เอามาดูเมื่อเหงื่อออกมากจะทำให้มีกลิ่นตัวอ้าวพอเราเรารู้ว่าเรามีกลิ่นตัวแรงนะครับเราก็เริ่มทำไมลูก ซื้อเครื่องสำอางนะครับ ในคอโลนนะครับมาทานะครับถ้าใครไม่ทาเป็นไงลูกโอ้โหเพื่อนก็ไม่อยากอยู่ใกล้นะครับคนรอบข้างก็ไม่อยากอยู่ใกล้เพราะทำไมลูกกลิ่นตัวไม่ใช่เรื่องตลกนะลูกนะเหม็นจริงๆนะลูกนะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เอามาดูในเพศหญิงนะครับในเพศหญิงมีอะไรบ้างนะครับ มีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วรูปร่างและส่วนสูง นะครับ สูงและลำตัวใหญ่กว่าเพศชายเออ ข้อที่สองเริ่มมีสิวขึ้นในใบหน้านะครับและลำตัว ข้อที่สามฮอร์โมนเพศหญิงกระตุ้นให้ใบ ให้หน้าอกขยายใหญ่ขึ้นนะครับ สี่มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศและรักแร้ หก สะโพกผายออกอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับไม่ต้องตกใจนะครับเด็กๆนะ หกนะครับ ต่อมเหงื่อนะครับขับเหงื่อออกมามากทำให้มีกลิ่นตัวนะเหมือนกันกับผู้ชายเลยนะลูกนะข้อที่เจ็ดอวัยวะ สืบพันธุ์ภายในเริ่มทำงานจึงมีการตกไข่และมีประจำเดือนนั่นเองนะครับสำหรับเพศหญิงนะครับ มาดูข้อที่สองนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมนะครับมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายตามสภาพ แวดล้อมหรือสถานการณ์เช่น โมโหง่ายโกรธง่ายแต่หายเร็วอ่า เช่นขอโทษนะที่พูดไม่ดี ไม่เป็นไรหรอกจ้าเเห็นไหม มาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่สอง มีความรู้สึกวิตกกังวลเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทาง ร่างกายและไม่ ทราบวิธีปฏิบัติตนที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งมีสิวขึ้นนะครับจะรู้สึกกังวลอันนี้ไม่ต้องกังวลนะลูกนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับทุกคนเนี่ยต้องมีสิวอยู่แล้วนะครับ มีสิวแล้วทำไมเราก็ต้องทำการรักษาดูแลนะครับ สาม มีความรักและ ต้องการปกป้องกลุ่มเพื่อนหรือพวกพ้องของตนเองเอออันนี้นะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาดูข้อต่อไปข้อที่สี่นะครับ มีความสนใจเรื่องเพศนะครับ รักสวยรักงามมากขึ้นเออ ข้อที่ห้า เห็นความสำคัญและใส่ใจความรู้สึกของเพื่อนมาก ปฏิบัติตนตามเพื่อนในกลุ่มนะครับทั้งการแต่งกายการใช้คำพูดนะครับการใช้สิ่งของนะครับ ข้อที่หก ต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่ม จึงเลือกเข้ากลุ่มเพื่อนที่มีลักษณะและ ความคล้ายนะครับ กับตนเองนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ต้องการเพื่อนสนิทหรือคนรู้ใจ เป็นเพื่อนคู่คิดคอยให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับ มาดูการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาสุขอนามัยทางเพศมีอะไรบ้างลูกมาดูกันนะครับ สุขอนามัยทางเพศนะครับหมายถึงนะครับการมีความรู้ความเข้าใจ และความสามารถดูมีความสามารถดูแลนะครับสุขอนามัยทางเพศ ได้อย่างเหมาะสมตามวัยนะครับ หนึ่ง การปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศทางด้านร่างกายนะครับหนึ่ง การอาบน้ำฟอกสบู่นะครับชำระล้างร่างกายให้สะอาดอย่างน้อยวันละกี่ครั้งลูกวันละสองครั้งนะครับ หรือหลังจากออกกำลังกายและเล่นกีฬานะครับ ข้อที่สอง ใช้สบู่ทำความสะอาดทำความสะอาดอวัยวะเพศ ทุกครั้งเมื่ออาบน้ำและ ใช้ผ้าเช็ดตัวซุป ขอโทษซับให้แห้งนะครับ ข้อที่สาม ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งหลังขับถ่ายปัสสาวะและ อุจจาระนะครับ เพศหญิงเช็ดหรือล้างจากด้านหน้าไปด้านหลัง และซับให้แห้งนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับจากทวารหนักเข้าสู่อวัยวะอวัยวะเพศนั่นเอง ข้อที่สี่ ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดหรือใช้สบู่อ่อนๆแล้วล้างด้วยน้ำที่สะอาดวันละไม่เกินสามครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดสิวนี่นะครับ ใครที่กลัวจะเป็นสิวนะครับตามตามนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ข้อที่ห้า ตัดเล็บมือให้สั้นและหมั่นล้างมือให้สะอาด ไม่ใช้มือ สกปรกสัมผัสบริเวณใบหน้าเพราะจะทำให้เกิดสิวได้นะครับนี่ไงที่ครูบอกนะครับ ถ้านะครับมือเราสกปรกหรือว่าเล็บเรายาวนะครับแล้วเราไปสัมผัสหน้านะครับมันก็จะทำให้เกิดสิวนะครับ แบบผิวหน้าอักเสบได้นะครับ ข้อที่หก สวมใส่เสื้อผ้า ชุดชั้นใน ถุงเท้ารองเท้าที่ซักสะอาด แห้งสนิทและไม่ใช้ของใช้ ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกันโรคติดต่อ นะครับข้อที่เจ็ด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เด็กๆช่วงนี้ช่วงโควิดเป็นไงลูก ครูว่าพักผ่อนเยอะนะพวกเราออกกำลังกายด้วยนะครับ กินอาหารแล้วนะครับกินอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับสุขภาพร่างกายเราจะได้ดีนะครับการเจริญเติบโตของเราจะได้ดีขึ้นนะครับ มาดูข้อที่แปดนะครับหากมีความผิดปกติปกติที่อวัยวะเพศต้องรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้ทราบเพื่อหาวิธีแก้ไขหรือพาไปพบแพทย์นะครับ เด็กๆอันนี้นะครับต้องรีบบอกเลยนะครับลูก ข้อที่เก้า เพศหญิงต้องดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย ระหว่างมีประจำเดือนอย่างถูกต้องดังนี้อ่ามีดังนี้ด้วยนะครับดูมาดูกันหนึ่งสำหรับผู้หญิงนะครับหนึ่งผ้าอนามัยนะครับ เตรียมผ้าอนามัยไว้ให้พร้อม และใช้ผ้าอนามัยอย่างถูกวิธีอ่าดูเห็นไหมขั้นตอนนะครับตามภาพเลยนะลูกนะ เตรียมผ้าอนามัยให้พร้อมนะครับลอกกระดาษกาวที่อยู่ด้านหลัง ผ้าอนามัยออก ติดด้านที่มีกาวกับด้านในของกางเกงชั้นในนี่เห็นไหมตามภาพเลยนะลูกนะ ข้อที่สอง เปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ และ ผ้าอนามัยที่ใช้แล้วนะครับห่อกระดาษ และทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่สาม นะครับ ทำความสะอาดอวัยวะเพศของในขณะอาบน้ำนะครับโดยชำระล้าง จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับไม่ฉีดน้ำเข้าไป สู่ สวนล้างช่องคลอดนะครับ และไม่ควรนะครับ ลงสระน้ำหรือเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองขณะที่มีประจำเดือนเพราะอาจจะทำทำไมลูกอาจจะทำให้ติดเชื้อโรคได้นะครับ ก็เอาง่ายๆเลยลูกถ้าเป็นประจำเดือนนะครับงดเล่นน้ำเลยนะครับ แต่อาบน้ำได้นะลูกนะไม่ใช่งดเล่นน้ำปุ๊บไม่อาบน้ำนะลูกนะ เอามาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่สี่ เมื่อมีการปวดท้องประจำเดือนระหว่างมีประจำเดือนนะครับ ดื่มน้ำอุ่น และนอนพักนะครับ หรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบนะครับบริเวณหน้าท้อง หากยังไม่ดีขึ้นนะครับ จึงรับประทานยาแก้ปวดนะครับ ข้อที่ห้านะครับจดบันทึกวันเวลาที่เป็นประจำเดือนนะครับที่เป็นประจำเดือนมานะวันเวลาเท่าไหร่นะครับเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในวันที่ประจำเดือนมาในครั้งต่อไป โดยปกติประจำเดือนมาทุก วันที่ นะครับอ้าวขอโทษประจำเดือนนะครับจะมาทุก ยี่สิบแปดวัน มาดูข้อที่สองนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศทางด้าน จิตใจอารมณ์นะครับสังคม จะมีวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมนะครับมีวิธีการดังนี้นะครับหนึ่ง ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ และแสดงออกทางอารมณ์นะครับอย่างเหมาะสม นะครับ สอง เมื่อวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายควรขอคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครอง และผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการทำกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับ ข้อที่สาม เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เช่นหงุดหงิดโกรธง่ายควรแสดงออกอย่างเหมาะสม และทำ กิจกรรมนะครับ ที่สนใจเพื่อผ่อนคลายความรู้สึกนั้นเช่น เล่นดนตรีเล่นกีฬานะครับ การเล่นดนตรีนะครับจะทำให้จิตใจเราเบิกบานนะครับ การเล่นกีฬาจะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้นะครับ ข้อที่สี่ ช่วงอายุนี้นะครับนักเรียนบางคนสามาสามารถเกิดอารมณ์ทางเพศได้เป็นธรรมชาตินะครับปกติของมนุษย์ ซึ่ง การแสดงออกทางอารมณ์เช่นอขอโทษ ซึ่งการแสดงออกทาง อารมณ์เพศนะครับเช่น การระบายอารมณ์ทางเพศนะครับ ควรทำในควรทำในสถานที่ที่ปิดมิดชิด นะครับและเป็นกิจกรรมส่วนตัว ข้อที่ห้า ยอมรับ และภาคภูมิใจในตนเอง ข้อที่หก เลือกคบเพื่อนที่ดีไม่คบเพื่อนที่เกเรหรือติดสารเสพติดนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับรู้จักการเอาใจ เขาเอาใจใส่เรานะครับ รู้จักเอาเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองนะครับและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ข้อที่แปด มีน้ำใจต่อเพื่อนนะครับ ให้ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนมีปัญหา และมีความรับผิดชอบ ต่องานกลุ่มนั่นเองนะครับ การมีความรับผิดชอบต่อ การทำงานกลุ่มจะทำให้เข้ากับเพื่อนได้ดีนั่นเองนะครับ ข้อที่เก้า เมื่อมีปัญหาหรือไม่สบายใจควรปรึกษาและขอคำแนะนำจากพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองหรือว่าครูนั่นเองนะครับ ข้อที่สิบปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของครอบครัวโรงเรียนชุมชนและสังคม นะครับข้อที่สิบเอ็ด เริ่มสนใจเพื่อนต่างเพศ เพื่อนเพศเดียวกันหรือเพื่อนทั้งสองเพศ และต้องการเรียต้องการเรียกร้องให้คนที่ชอบนะครับ รวมทั้งคนรอบข้างมาสนใจตนเอง จึงพยายามแสดงออกให้เด่นกว่าเพื่อนคนอื่นๆอย่างไรก็ตามนะครับนักเรียนไม่ควรใช้วิธี แกล้งเพื่อน เพื่อต้องการเป็นที่สนใจนะครับอันนี้ไม่ดีนะลูกนะ ข้อที่สิบสอง ยอมรับในตนเองนะครับ ยอมรับในตัวเองของเพื่อนและปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับ ร่วมกันตามปกติครับ มาดูการวางตัวที่เหมาะสมการวางตัวที่เหมาะสมมีอะไรบ้างลูกมาดูกัน เขาบอกว่าสังคมไทยรับวัฒนธรรมจากต่างประเทศ เข้ามาสัมผัสเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยมากขึ้นนะครับเราจึงควรเข้าใจและรู้เท่าทัน เพื่อรับ เพื่อเลือกรับวัฒนธรรมที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ เอามาดูการวางตัวที่เหมาะสม หนึ่ง มีความรับผิดชอบต่องาน สอง ยกย่องให้เกียรติกันและกัน และมีความเป็น สุภาพชนเช่นไม่พูดจานินทา ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนะครับมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้อที่สาม ปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม ข้อที่สี่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น เป็นที่พึ่งของผู้อื่น อ่อนอ่อนแอกว่านะครับ ขอโทษนะลูกนะ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นเป็นที่พึ่งพาของผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับเสียสละ และไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะครับ ข้อที่ห้านะครับแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะ ข้อที่หก ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับใช้คำลงท้ายด้วยครับ หรือค่ะนั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ดมี กิริยามารยาท ที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนโยน หก เคารพสิทธินะครับ เนื้อตัวร่างกายของผู้อื่น เออเคารพสิทธิของ เนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นด้วยนะครับ ข้อที่เก้า หากมีความต้องการเรียนรู้นะครับอยากรู้เรื่องเพศ ควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ หรือปรึกษาเช่นแพทย์เฉพาะทางพ่อแม่ผู้ปกครองครูและผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้นะครับ ข้อที่สิบ มีความเมตตากรุณามีน้ำใจและรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้อที่สิบเอ็ด ช่วยเหลืองานในครอบครัว ดูแลบ้านให้สะอาดน่าอยู่น่าอาศัย เมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของต้องไหว้ พร้อมกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะหรือขอบคุณครับ การทำความสะอาดบ้านนะครับเป็นการช่วยเหลืองานในครอบครัวเป็นอย่างดีนะลูก พฤติกรรมทางเพศหมายถึง การกระทำหรือการแสดงออกทางเพศที่มีพื้นฐานจากความรู้ ทัศนคติและประสบการณ์ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไป ในแต่ละบุคคล อาจตรงหรือไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิด และบทบาทหญิงชายที่สังคมกำหนดก็ได้นะครับ ความหลากหลายทางเพศหมายถึง ความมีตนเองนะครับความมีตัวตัวตนนะครับความชอบ และความ และการแสดงออกทางเพศของบุคคลซึ่งไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิดเช่น เพศหญิงที่ชอบ เพศหญิงด้วยกันนะครับ เลสเบี้ยน เพศชายที่ชอบเพศชายด้วยกันเกย์ คนที่ชอบผู้ชายและผู้หญิง ไบเซ็กชวล เพศหญิงที่มีจิตใจเป็นผู้ชายนะครับ ผู้ชายข้ามเพศนะครับ และเพศชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิง ผู้หญิงข้ามเพศหรือกระเทยนะครับ ความรุนแรงด้วยเหตุผลแห่งเพศนะครับ หมายถึงการกระทำหรือการพูดหรือการแสดงออกอย่างรุนแรง หรือการเลือกปฏิบัตินะครับต่อผู้อื่น เนื่องจากผู้ที่กระทำมีความรังเกียจเหยียดหยามผู้ถูกกระทำนะครับ ด้วยสาเหตุจากความชอบหรือแสดงออกทางเพศนะครับ หรือบุคคลนั้นมีเพศวิถีแตกต่างจากตน เช่นมีความชอบเพศเดียวกัน และมีการแสดงออกทางเพศไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิด เช่น ผู้ชายรุมทำร้ายกระเทย ผู้หญิงใช้วาจาด่าทอดูหมิ่นผู้หญิงนะครับที่มีลักษณะเป็นชายหรือว่าทอมนั่นเอง และการไม่รับกระเทยเข้าทำงานนะครับ นี่คือความรุนแรงด้วยเหตุทางเพศนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะครับ คุณครูก็สวัสดีครับ